ไปดูข่าวคราวในแวดวงพุทธศาสนากันบ้างนะคะ พระอาจารย์ปลัดฐานณัฐนันท์ ทิตะเมโทเจ้าวาดวัดอุทุมพร จังหวัดลำปางก็ยินดีนะคะ ยินยอมที่จะออกจากวัดแล้ว หลังจากมีกลุ่มชาวบ้านค่ะ ร่วมชุมนุมขับไล่เนื่องจากว่าไม่พอใจพฤติกรรมด้วยค่ะ ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะรวมตัวชุมนุมที่บริเวณหน้าวัดอุทุมพร พื้นที่บ้านท่าเดือตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง พร้อมถือป้ายขับไล่ พระอาจารย์ปลัดณัฐนันท์ ทิตะเมโท เจ้าอาวาสให้ออกจากวัดด้วยนะคะโดยชาวบ้านอ้างว่าไม่พอใจพฤติกรรม เพราะเจ้าอาวาสกล่าววาจาไม่สุภาพ ไม่เหมาะสมกับสมณะที่ต้องเป็นผู้ปฏิบัติดี อีกทั้งยังชอบใช้อารมณ์ไม่ฟังความคิดเห็นของชาวบ้าน สร้างความแตกแยกในหมู่บ้าน รวมถึงบริหารเงินวัดไม่โปร่งใส และยังจัดสร้างพระราหูขนาดใหญ่ขึ้นภายในวัด ซึ่งเป็นเรื่องขัดต่อประเพณี นอกจากนี้ยังใช้วัดดำเนินงานด้านพุทธพาณิชย์มากกว่าการเป็นศูนย์รวมจิตใจอีกด้วย ล่าสุดพระอาจารย์ปลัดณัฐนันท์ยินยอมที่จะออกจากวัด โดยมีลูกศิษย์นำรถยนต์หลายคันมาช่วยขนข้าวของออกไปแล้ว ด้านนายอดุลนวลสายผู้ใหญ่บ้าน บ้านอุทุมพรปรึกษาหารือกับกลุ่มชาวบ้านได้ข้อสรุปเบื้องต้น คือจะทำล็อกกุญแจ วิหารกุฏิศาลาวัด และประตูเข้าออกวัดทุกด้านไว้ก่อน จากนั้นจะประชุมชาวบ้านทั้งหมด เพื่อตั้งคณะกรรมการวัดขึ้นมาใหม่ ก่อนที่จะปรึกษาหารือกับเจ้าคณะจังหวัดลำปาง ว่าจะนิมนต์พระรูปใดมารับตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อไป